หลวงปู่มั่นภูริทัตโต อริยาจารย์แห่งพระพุทธศาสนา หลวงปู่มั่นภูริทัตโต กำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 เดือนยี่ ปีมะแม ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่ออายุได้ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรในสำนักวัดบ้านคำบง และได้ลาสิกขาบทเมื่ออายุ 17 ปี เพื่อมาช่วยเหลืองานบ้าน เมื่ออายุได้ 22 ปี ด้วยแรงฝักใฝ่ในธรรม จึงได้ลาบิดามารดา ออกบวชอีกครั้ง ณ วัดศรีทอง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 พระอุปัชฌาย์ได้ขนานนามมคธะให้ว่า ภูริทัตโต เมื่ออุปสมบทเสร็จ หลวงปู่มั่นก็ได้ออกธุดงค์กับพระอาจารย์เสากันตสีโร เพื่อศึกษาหาแจ้งในธรรม จากวัดเลียบไปยังนครพนม เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ยึดติดกับความสบาย แล้วกลับมาจำพรรษาที่วัดเลียบดังเดิม หลวงปู่มั่นได้จำพรรษาที่วัดเลียบ ท่านได้ปฏิบัติตนเหมือนพระบวชใหม่ ทำงานทุกอย่าง ถือหลักปฏิบัติธุดงค์วัดเป็นหลักประจำ ทั้งการบิณฑบาต ถือผ้าบังสุกุล ฉันมื้อเดียว และใช้บาตรเป็นภาชนะเพียงชิ้นเดียว สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเพียรในการกำจัดกิเลส เมื่อว่างเว้นจากกิจวัตรหลวงปู่มั่นก็หลีกเร้นผู้คนมาอยู่ในเสนาสนะป่าอันสงบวิเวก ด้วยปรารถนาจะพบทางหลุดพ้น กำจัดกิเลสให้หมดสิ้น หลวงปู่มั่นจึงเร่งบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่ ทั้งกำหนดจิตพิจารณากาย ในอิริยาบถต่างๆ จิตรู้ทุกความเคลื่อนไหว ไม่ปล่อยให้จิตว่าง แม้กระทั่งเวลาหลับ ในวันหนึ่งขณะท่านบำเพ็ญเพียรอย่างคร่ำเคร่งทันใดนั้นท่านก็เกิดสมาธินิมิตมองเห็นศพคนตายกองอยู่ตรงหน้า อยู่มาวันหนึ่งท่านเกิดสุบินนิมิตว่ากำลังเดินเข้าป่าอันรกร้างด้วยความยากลำบากแต่ท่านก็ไม่ย่อท้อ จนเดินไปพบกับทุ่งกว้างเจอซากต้นไม้จมอยู่ใต้ดิน ขณะกำลังพิจารณาอยู่ปรากฏว่ามีม้าสีขาวรูปร่างกำยำ พาท่านวิ่งไปยังทุ่งกว้างอย่างเต็มกำลังฝีเท้าแล้วมาอยู่ตรงตู้พระไตรปิฎก หลวงปู่มั่นได้เดินไปที่ตู้ตั้งใจจะเปิดออกแต่จิตที่กำหนดสติก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นเสียก่อน หลวงปู่มั่นได้กราบลาหลวงปู่เสาเพื่อออกธุดงค์อีกครั้งหวังได้รับคำสั่งสอนจากอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในพระพุทธธรรม โดยครั้งนี้ได้ธุดงค์ไปที่วัดสักประทุมกรุงเทพมหานคร ซึ่งต้องผ่านไปทางเขาใหญ่เขตนครนายกหลวงปู่มั่นก็เริ่มแสวงหาการรู้แจ้งแห่งธรรมท่านเดินขึ้นไปนั่งสมาธิบนปากเหว เมื่อจิตสงบท่านเริ่มแจกแจงพิจารณาธรรมที่ยังติดค้างจนสามารถเข้าใจอย่างละเอียด หมดข้อสงสัยนอกจากนี้ท่านยังรู้อดีตชาติของท่านเองว่าเคยเกิดเป็นสุนัขซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายชาติในที่สุดท่านก็รู้ต้นเหตุที่ว่าเหตุที่ท่านไม่รู้แจ้งในธรรมนั้นนั่นเป็นเพราะว่าท่านตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสความปรารถนาในสัมมาสัมโพธิญาณนั่นเองเพื่อไม่ให้ยึดติดกับที่หลวงปู่มั่นจึงได้ไปบำเพ็ญเพียรต่อที่ถ้ำสิงโตจังหวัดลพบุรีขณะที่พักที่ถ้ำสิงโตหลวงปู่ก็รู้ด้วยญาณวิเศษว่าท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์กำลังจะมาพักที่นี่เมื่อเจ้าคุณมาถึงหลวงปู่มั่นจึงได้อธิบายธรรมที่เจ้าคุณยังสงสัยอยู่ให้รู้แจ้งเห็นจริง พอกลับไปถึงกรุงเทพท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ชมหลวงปู่มั่นให้พระเณรทั้งหลายให้ยึดมั่นเป็นแบบอย่างและขอนิมนต์ให้หลวงปู่มั่นมาจำพรรษาที่กรุงเทพ เพื่อให้สามเณรทั้งหลายได้ศึกษาธรรมจากท่านการมากรุงเทพในครั้งนี้หลวงปู่มั่นรู้ด้วยญาณวิเศษว่าท่านจะได้พบกับคุณครูสิงห์บุญโท ผู้ที่จะเป็นศิษย์เอกของท่านในกาลต่อไป หลวงปู่มั่นกลับไปจำพรรษาที่ภาคอีสานกลับไปเผยแผ่ธรรมะกับพระครูศรีทาพระกรรมวาจารย์ของหลวงปู่มั่นเมื่อคราวออกบวชและไปโปรดโยมมารดาชี้ทางหลุดพ้นจากทุกข์เมื่อออกพรรษาก็เดินทางไปที่ถ้ำผากูดนครพนมเพื่อไปบำเพ็ญเพียรกับพระอาจารย์เสาซึ่งไปปฏิบัติธรรมอยู่ก่อนแล้ว แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยความลำบากแต่หลวงปู่มั่นก็ไม่ได้ย่อท้อและเห็นว่าเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง สืบเนื่องจากกิตติคุณของหลวงปู่มั่นได้แพร่ขยายไปมากจึงทำให้พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เดินทางมาที่ถ้ำผากูดเพื่อมาประวารณาตนขอเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นได้วางรากฐานแห่งพระพุทธศาสนาจนล่วงเข้าวัยชรา แล้วหลวงปู่มั่นก็เดินทางไปวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาช่วยท่านเจ้าคุณอุบาลีฟื้นฟูศาสนาเพื่อวางรากฐานแก่พระภิกษุแต่หลวงปู่มั่นก็จำพรรษาได้แค่พรรษาเดียว เมื่อออกพรรษาหลวงปู่มั่นก็ได้ออกธุดงค์ไปที่วิเวกต่างๆในเขตภาคเหนือ ในครั้งนั้นหลวงปู่โจพันธุโลเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีได้เดินทางมาเชียงใหม่เพื่ออาราธนาหลวงปู่มั่น กลับไปที่ภาคอีสานดังเดิมก่อนเดินทางมีประชาชนมาส่งที่สถานีรถไฟจำนวนมาก ต่อมาหลวงปู่มั่นได้ออกเดินทางจากบ้านห้วยแคนมาที่บ้านหนองผือตามคำเชิญของหลวงปู่หลุยจันทสาโรใช้เวลาเดินทางประมาณ5 วันก็มาถึงชาวบ้านทั้งหลายเมื่อรู้ข่าวการมาของหลวงปู่มั่นก็ได้พากันเดินทางมากราบนมัสการและฟังธรรมกันอย่างคึกคักตลอดระยะเวลาประมาณ4 ปีที่วัดป่าหนองผือหลวงปู่มั่นได้อบรมพระเณรอย่างเข้มงวดทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของคณะกรรมฐานในสมัยนั้นจนปรากฏชื่อพระอาจารย์ที่ขึ้นชื่อลือนามจนถึงทุกวันนี้เช่นหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เมื่อพุทธศักราช 2492 อาการอาพาธของหลวงปู่มั่นก็เริ่มหนักไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีใดก็มีแต่ทรุดลงเรื่อยๆในที่สุดคุณวิเศษชาวนสมิทธลูกเขยคุณแม่นุ่มชีวนนท์ได้นำรถมารับหลวงปู่มั่นพร้อมคณะทั้งหมดไปยังวัดป่าสุทาวาสภายในวันเดียว เมื่อมาถึงวัดช่วงเวลาข้ามคืนในวันนั้นเองหลวงปู่มั่นก็ได้ละสังขารอาการอย่างสงบ ท่ามกลางศิษย์จำนวนมากเวลาประมาณ 2 นาฬิกาวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ด้วยสิริอายุรวม 80 ปี 56 พรรษาในงานถวายเพลิงศพได้เกิดสิ่งอัศจรรย์เมื่อกระดูกฟันเส้นผมของหลวงปู่มั่นบางส่วนได้แปลเปลี่ยนเป็นผลึกแก้วใส รูปทรงคล้ายกรวดจิตของผู้สำเร็จอรหันต์เมื่อนิพพานอัฐิจะกลายเป็นพระธาตุ ต่อมาได้มีการสร้างอุโบสถในบริเวณประชุมเพลิง และสร้างพิพิธภัณฑ์ในบริเวณที่ท่านมรณภาพไว้เป็นที่บรรจุอัฐิของท่านที่แปลสภาพเป็นแก้วใส พร้อมทั้งแสดงเครื่องอัฐบริขาร ประวัติและผลงานตั้งแต่เกิดจนมรณภาพของหลวงปู่มั่น ไว้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนรุ่นหลังได้ศึกษาและยึดมั่นเป็นแบบอย่างต่อไป